สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอวางแผนการบริหารลูกค้าเชิงประสบการณ์แบรนด์โตโยต้า ทางบริษัทจะเก็บข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า คือชื่อนามสกุล ที่อยู่อีเมล เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่สำรองในการติดต่อ หรือผู้ที่สามารถติดต่อได้ฉุกเฉิน โดยบริษัทได้รับหรือเก็บรวบรวมจากการที่ลูกค้าเข้าเยี่ยมชมซื้อสินค้าและบริการ และสมัครสมาชิกพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาในการเลือกซื้อสินค้า และ เป็นการยืนยันในเก็บข้อมูลในการจัดส่งสินค้าและบริการ เป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของทางบริษัทคือ กลุ่มวัยทำงานที่ต้องการมีรถเป็นของตัวเองในการเดินทางเพื่อความสะดวกสบายในการทำงานในแต่ละวันหรือใช้รถในการเดินทางกับครอบครัวในช่วงที่ต้องการ กิจกรรมสร้างประสบการณ์ลูกค้าแบรนด์โตโยต้า ทางแบรนด์ได้จัดกิจกรรมออกบูธทุกเดือนในสถานที่ต่างๆ ในงานกิจกรรมเพื่อให้ลูกค้ามาร่วมชมสินค้า ทดลองการใช้สินค้า ลูกค้าสามารถสอบถามรุ่นที่เราสนใจกับพนักงานได้ตลอดเวลา ลูกค้าสามารถร่วมสนุกแบบออนไลน์ได้โดยลูกค้าใหม่สามารถลงทะเบียนผ่านแอปโตโยต้าได้เพื่อลุ้นรับคูปองส่วนลดน้ำมันครั้งแรกในการออกรถเพื่อสนุกการขับขี่รถ ทางบริษัทโตโยต้ายังให้สิทธิพิเศษคุ้มค่าอีกมากมาย เช่น สมาชิกใหม่รับทันทีคูปองส่วนลด100 บาท เพื่อใช้เป็นส่วนลดที่ศูนย์บริการโตโยต้าผลกิจกรรม กิจกรรมที่ทางแบรนด์โตโยต้าทำไปได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีจากยอดขายการขายสินค้าจำนวนมากที่ได้จำหน่ายให้กับลูกค้าและการจัดกิจกรรมและสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าได้เข้ามาเพื่อเลือกซื้อสินค้าและการบริการจากแบรนด์โตโยต้าและได้รับรีวิวความคิดเห็นของลูกค้าเก่าที่เป็นชาวเน็ตนักสะสม นักเดินทาง ซึ่งได้รับความพึงพอใจเป็นอย่างมาก กลับมาซื้อต่อ ซื้อใหม่ทำยอดขายทะลุตามเป้าที่ได้ตั้งเอาไว้ จบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ